สวัสดีครับ และนี่คือก๊วนการ์ดเปียกป่วน กับพวกเรา Designer2077 ครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายก้องภพมีลาภครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อศศิธร ตาติโนค่ะ
ผมนาย Chaloemphong Lee ชื่อเล่นอาหลงครับ พวกเราอยากทำเกมที่เข้าใจง่ายครับ ใครๆก็เข้าใจได้ ง่ายมากพอที่จะเข้าใจเกมภายใน 5 นาทีแล้วเล่นได้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาทำความเข้าใจนาน
รายละเอียดของเกมนะครับ เป็นเกมประเภทการ์ดแบบวนรอบ เกมสำหรับอายุ 8 ปีขึ้นไป จำนวน 2-6 คน ระยะเวลาในการเล่น 15-30 นาทีครับ อุปกรณ์ในเกมแบ่งเป็น 3 ประเภท การ์ดเล่น 45 ใบ การ์ดอีเวนต์ 15 ใบ และการ์ดพลังชีวิต 18 ใบ กติกาในการเล่น 1. แจกการ์ดเริ่มต้นคนละ 4 ใบแบบสุ่ม 2. ทุก turn ผู้เล่นจะต้องจั่วการ์ด 1 ใบ สามารถใช้การ์ดพิเศษในมือได้ 1 ใบ สามารถเล่นหรือผ่านก็ได้ หากโดนโจมตีสามารถใช้การ์ดป้องกันได้ทันทีถ้ามีอยู่ในมือ 3. การ์ดอีเวนต์สุ่มขึ้นทุก 3 รอบ คนแรกจะเป็นคนจั่วการ์ด 1 ใบจากกอง และเปลี่ยนคนเปิดเมื่อเล่นครบ 3 รอบอีกครั้ง วนไปเรื่อยๆ 4. ใครมีพลังชีวิตเหลือ 0 เท่ากับตกรอบ 5. ใครที่เป็นผู้เล่นคนสุดท้ายคนนั้นชนะ จบเกม
จุดที่น่าสนใจนะครับ เราอยากออกแบบให้การ์ดเป็นการ์ดกันน้ำครับ เพื่อที่จะได้พกพาไปไหนก็สะดวกเล่นที่ไหนก็ได้ แล้วก็เราจะสอดแทรกความรู้วัฒนธรรมในรูปแบบที่มันสนุกสนานครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลครับ อย่างเช่นรองเท้ากินขาเราอาจจะเฉยๆนะครับ แต่ว่าต่างชาติเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มันก็เลยเซอร์ไพรส์มากครับผม พวกเราขอขอบคุณครับ